สวัสดีครับ ร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม 0650945779 นะครับรับแลกตีเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับ แล้วก็ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์ประมาณ 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับวันนี้นะครับก็มา พามาชมรีวิวสินค้านะครับกับ Power Amp หน้าลายนะครับ กับรุ่น Actor รุ่น AT 5200 USB นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Power Amp หน้าลาย นะครับ เป็น Power Amp หน้าลายนะครับ เหมาะสำหรับใช้หอกระจายข่าวนะครับ หรือว่าทำเป็นเครื่องไฟนะครับ ขับเสียงกลางนะครับ ก็ได้เลยเหมือนกันนะครับผม รุ่นนี้นะครับมี 5 ช่องมี 6 ช่องไมค์นะครับ ช่องโมโน 6 ช่องใบห้องไมค์ช่องไมค์ ต้องขออภัยนะครับ 6 ช่องไมค์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ช่องสเตอริโอนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ก็คือช่อง L กับ R นะครับ หรือว่าเปิดเพลงได้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสมมุติลูกค้านะครับมีหอกระจายข่าว หรือว่ามีเครื่องเสียงมีตู้ลำโพงอยู่แล้วนะครับ เสียบ ช่อง โมโนไม่ว่าจะเป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เป็น jack phone นะครับ เสียบเข้าไปก็สามารถร้องรำทำเพลงได้เลย นะครับ แล้วก็ส่วน EQ นะครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่ง นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็น หน่วงเวลานะครับ มี อะไรอีกล่ะ มี volume ให้เราเลือกนะครับ มี Echo มี Repeat นะครับ มี Time ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ EQ นะครับ ก็อยู่แต่ละช่อง นะครับ มีกลาง มีสูง มีกลาง มีต่ำนะครับ มี Echo แต่ละช่องนะครับ ไว้สำหรับร้องเพลง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น volume นะครับ volume เหมือน mix เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะผสมผสานระหว่างมิกเซอร์ กับ เครื่องขยายเข้าด้วยกันนะครับทำงานก็จะเหมือนกับ power mix นะครับ power mixer แต่ว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจาก สไลด์มาเป็น volume แทน นะครับ ความแรงความดังไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่มีสวิตช์นะครับ แล้วก็มี EQ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีให้ทั้งหมด 9 band นะครับ ตัวนี้ก็ไว้ใช้สำหรับ cut หรือ boost นะครับ แต่ทางร้านก็แนะนำให้เฉพาะ cut เท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยอยากจะนิยมให้ boost ขึ้นนะครับ เพราะว่าจะทำลายดอกลำโพงของท่าน นะครับ การใช้งานดอกลำโพงก็จะไม่ทนทาน นะครับผม ก็หรือว่าแฟลชไว้ก็ยังดีนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับรุ่นนี้จัดมาพิเศษนะครับก็คือช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็เลือกโหมดในการเล่น นะครับ เสียบ USB เปิดเพลงได้เลย นะครับแล้วก็มี volume เพิ่มหรือลดเสียงหรือว่ากดต่อไปกดเล่นกดหยุดนะครับอันนี้เลือกโหมดในการเล่นต่างๆนะครับเสียบการ์ดใหญ่ได้ด้วยนะครับเป็น Memory Card นี่ครับ Memory Card ใหญ่นะครับแล้วก็เสียบ USB เปิดเพลงได้เลยนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ สวิตช์ power เปิดปิดนะครับอ่ะนี่ก็คือตรงนี้อยู่ที่ด้านหน้า นะครับส่วนด้านไส้ใน นะครับ หม้อแปลงนะครับโอ้ใหญ่มากนะครับโอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับไฟก็จะอยู่ที่55นะครับ นี่ครับเขียนว่า55นะครับ ไฟ55 18ตามลักษณะสีเลย นะครับอันนี้ก็น่าจะคู่นี้น่าจะ12นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องพวกกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับผม <laughs> แต่ตัวนี้55 18นะครับน่าจะ55 0 55นะครับตัวนี้ นะครับ55 0 55น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่ะนี่คือเรื่องของหม้อแปลงนะครับแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูวงจรด้านในนะครับอันนี้เขาเรียกว่า TR นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าซิงค์ระบายความร้อน นะครับ TR มี 1 2 3 4 5 6 7 8 มาให้ถึง8คู่นะครับตัวนี้ก็วัตต์อยู่ที่ประมาณ800วัตต์ นะครับ TR อยู่ประมาณ8คู่ประมาณ800วัตต์นะครับนี่อันนี้ก็มีข้างในอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน capacitor นะครับก็มาให้ถึง2ลูก นะครับนี่รุ่น เป็น100วัตต์ 10,000 UF โอ้ อ่านยากครับ โอ้ขออภัยนะครับ หนักนะครับเดี๋ยวนี้ ครับอันนี้ก็คือแผงควบคุมวงจรด้านหน้าหน้าจอ นะครับ ควบคุมแผงวงจรแต่ละตัวนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ ราคานะครับ 3,990 บาทเท่านั้น นะครับส่วนด้านหลัง นะครับก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับแล้วก็ภาคเอาต์พุตนะครับก็มีทั้งแดงดำแยกอิสระซ้ายขวา นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับปกติก็มีฟิวส์นะครับทางเจ้าของเดิมถอดฟิวส์ออกนะครับ 3,990 บาทครับปกติก็อยู่ที่ประมาณ 4,900 4,500นะครับ ส่วนภาค input ก็อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับการเล่นเพลงนะครับเปิด ในโหมดต่างๆ USB หรือไม่ USB นะครับเล่นได้นะครับ เกณฑ์นะครับ โอ้ ลูกเล่นเยอะเลยนะครับ แรงๆนะครับตัวนี้ แรงๆแปลงโตๆ TR เยอะๆนะครับฝั่งละ 8 คู่นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น power amp สมัยใหม่นะครับถ้าเป็นสมัยเก่าเดิมๆนี่ก็จะเป็นพวก MOSFET นะครับ MOSFET จานบิน พวกนั้นก็แรงเหมือนกันนะครับแต่ทุกวันนี้เขาพัฒนามาเป็น TR นะครับหรือว่า ทรานซิสเตอร์ นะครับผมอ่ะ3,900 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 065 0945 779 นะครับ 065 0945 779 นะครับร้านสมจัน ซาวด์นะครับรับแลกตีเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับแล้วก็ร้านจะตั้งอยู่ติดถนนเลยนะครับระหว่างท่าตูมนะครับแล้วก็ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับห่างจากตัวอำเภอเกษตรวิสัยประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์นะครับถ้าท่านมาหาไม่เจอนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ 065 0945 779 นะครับนี่ทางร้านเรากำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังจะพัฒนาอีกหลายอย่างเลยนะครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงก็มีสินค้าพอให้เลือกชม นะครับผมอ่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อนะครับผม